ถ้าออกจากห้องน้ำแล้วเห็นหิ้งพระจะส่งผลร้ายต่อผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ให้แก้ไขด้วยหาฉากมากั้น หรือนำผ้าม่านมาปิดที่ประตูห้องน้ำจึงจะไม่ส่งผลร้าย การที่ท่านจำเป็นจะต้องตั้งหิ้งพระอยู่บริเวณทางเดินส่วนกลางของตัวบ้าน เพราะบ้านของท่านได้ใช้พื้นที่ทั้งหมดจนไม่สามารถแบ่งห้องนอนมาทำห้องพระได้ ท่านจึงจำเป็นที่จะต้องตั้งหิ้งพระไว้ในบริเวณทางเดินส่วนกลาง แต่ส่วนมากในบริเวณนั้นจะมีห้องน้ำอยู่ เมื่อท่านอ่านเจอข้อห้ามในลักษณะนี้ ท่านก็จะต้องนำฉากมากั้น ระหว่างประตูห้องน้ำกับหิ้งพระกลางบ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะในหลักความปลอดภัยเมื่อเกิดเหตุใดๆที่คาดไม่ถึง ฉากกั้นที่ท่านตั้งไว้จะกีดขวางทางเดินทันที และการที่ผ้าม่านมาติดไว้ที่ประตูห้องน้ำ โทนสีของผ้าม่านอาจจะส่งผลร้ายต่อพลังงานภายในบ้านของท่าน การที่เปิดประตูห้องน้ำแล้วเห็นหิ้งพระไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆครับ ถ้าท่านยึดหลักธรรมคำสอนเป็นที่พึ่ง และมีจิตที่เคารพและศรัทธาเป็นที่ตั้ง ถ้าท่านจำเป็นจะต้องตั้งหิ้งพระไว้ในตำแหน่งกลางบ้าน เพื่อไม่ให้โทนสีหิ้งพระของท่านส่งผลต่อพลังงานภายในบ้าน ให้ท่านออกแบบเป็นโทนสีเทาที่เป็นโทนสีของธาตุตัวกลางครับ